ฮัลโหล วันนี้ก็มาเจอกับปิง Roam2gether แล้วนะคะ คลิปนี้ปิงก็มี 10 ประโยคภาษาจีนนะคะ ที่เอาไว้ใช้กับเพื่อนของเรา หรือว่าใครมีเพื่อนคนจีนนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ เป็นประโยคที่ทุกคนต้องได้ใช้แน่นอนนะคะ ใครที่ชอบภาษาจีน ชอบซีรีส์จีน ชอบอาหารจีนต่างๆนะคะ ติดตามช่องปิงไว้ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ มาเริ่มกันที่ประโยคแรก ประโยคแรกนะคะ การที่เราไม่เจอเพื่อนนานเราก็ต้องพูดว่า好久不见好久不见ก็คือไม่ได้เจอกันซะนานเลย หรือว่า long time no see อะไรประมาณนี้นะคะ ปิงพูดบ่อยมากกับเพื่อนนะคะ เพราะบางทีเราไม่ได้เจอกับเขานาน หรือว่าเพื่อนคนจีนที่แบบเราไม่ได้เจอกันนานนะคะ แล้วเขาก็อยู่เมืองจีน เราอยู่เมืองไทย บางทีเขามาเมืองไทยแล้วเราแบบเรานานๆจะเจอเขาสักทีนึงแบบปีนึงเจอครั้งนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ปิงก็จะพูดว่า好久不见ก็ได้นะคะ หรือว่าการแชทผ่าน WeChat อะไรอย่างนี้นะคะ บางทีปิงก็พูด เพราะว่าเหมือนแบบเราไม่ได้เจอเขานานแล้ว เราอยากเจอเขาจังอะไรเงี้ย เราก็จะพูดว่า好久不见นะคะ ต่อไปประโยคที่2ก็คือ สมมติว่าเราจะนัดเขาออกมากินข้าวนะคะ เราก็จะถามว่า明天พรุ่งนี้ หรือว่า后天วันมะรืนนี้ หรือว่า下个星期อาทิตย์หน้านะคะ有แปลว่ามี空แปลว่าว่างนะคะ หรือว่าเวลาว่างมาแปลว่าไหม ก็คือพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้หรือว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เธอมีเวลาว่างบ้างไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปประโยคที่3นะคะ เราก็จะถามเขาว่า最近你怎么样最近你怎么样ก็คือช่วงนี้เธอเป็นยังไงบ้าง ก็คือมีความแบบอัปเดตชีวิตนะคะ เหมือนเราไม่ได้เจอกันนาน เราก็ต้องอัปเดตชีวิตว่าเรื่องการงาน การเรียน ไม่ใช่ แก่แล้ว การงาน การเงิน ความรักอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีการอัปเดตกันตลอดเวลา ปิงชอบไปอัปเดตกับเพื่อนมาก 最近你怎么样คือพูดบ่อยมาก ต่อไปนะคะ เราก็จะมีความแบบคิดถึงเพื่อนเนาะ เราก็จะแบบ我很想你很想跟你聊天ก็คือฉันคิดถึงเธอมากเลย อยากแบบเม้ามอยกับเธอจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ我แปลว่าฉัน เสียงแปลว่าคิดถึงหนีแปลว่าเธอนะคะ ก็ฉันคิดถึงเธอจังอะไรอย่างนี้ เสียงแปลว่าอยากนะคะ เกินแปลว่ากับ แล้วก็คือกับเธอ เกินหนีก็คือกับเธอนะคะ เหลียวเทียนก็คือเม้ามอยนั่นเอง ก็คือฉันคิดถึงเธอจังเลย เราอยากคุย เราอยากเม้ามอยกับเธออะไรอย่างนี้ ประโยคต่อไปนะคะ ก็คือการที่เราอัปเดตชีวิตกับเพื่อนนั้น การที่จะถามว่าเธอมีแฟนไหมเป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็จะเป็นประเด็นที่เราอยากรู้ที่สุดอะไรอย่างนี้ <laughs> เพราะว่าไม่ได้อัปเดตนานนะคะ เขาจะแบบ你有男朋友了吗หรือว่า你有女朋友了吗อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ你แปลว่าเธอ有แปลว่ามีนะคะ男朋友แปลว่าเพื่อนผู้ชายหรือว่าแปลว่าแฟนนั่นเอง คือ男朋友ในภาษาจีนนะแปลว่าแฟนนะคะ มาก็คือไหม你有男朋友吗ก็คือคุณมีแฟนไหมก็คือเอาไว้ถามเพื่อนผู้หญิงว่ามีแฟนผู้ชายไหม แต่ว่าถ้าเราจะถามเพื่อนผู้ชายว่ามีแฟนเป็นผู้หญิงไหม ก็คือ你有女朋友吗女朋友แปลว่าแฟนผู้หญิงนะคะ เพราะว่า女แปลว่าผู้หญิงนั่นเอง แต่ว่าส่วนใหญ่อะปิงจะไม่ค่อยได้ใช้คำว่า女朋友หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่เพื่อนเป็นผู้หญิงนะคะ เราก็จะแบบ你有男朋友了吗อะไรอย่างนี้ มีความแบบอยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปการที่เรานัดเขาออกมาแล้วนะคะ เราก็จะต้องสิ่งแรกที่เราเจอหน้ากันก็คือการไปกินนั่นเองนะคะ เราก็จะแบบ你饿了吗你饿了吗想吃什么呢你饿了吗想吃什么呢ก็คือเธอหิวหรือยังอยากกินอะไรดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ你แปลว่าเธอ เออแปลว่าหิว เลอแปลว่าแล้วนะคะ มาแปลว่าไหมเสียงแปลว่าอยาก吃แปลว่ากินนะคะ什么แปลว่าอะไร อยากกินอะไรดีล่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปประโยคต่อไป เราก็จะต้องเป็นคนที่แบบใจกว้างนิดนึง เพราะว่าแบบเราชวนเพื่อนออกมาอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ今天我请客吧今天我请客吧ก็คือวันนี้เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ฉันเลี้ยงเธอเองอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ今天แปลว่าวันนี้请客แปลว่าเลี้ยงนะคะ请客แปลว่าแบบเลี้ยงอะไรเงี้ย วันนี้ฉันเลี้ยงนะ วันนี้ฉันเลี้ยงเธออะไรเงี้ย เดี๋ยวฉันเลี้ยงเองอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปเราก็ต้องชมเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะคะ ว่าเพื่อนสวยขึ้นหรือเปล่าแบบเราไม่เจอกันนานเราจะบอกเพื่อนว่าแบบอุ๊ยเธอไม่สวยเลยก็ไม่ได้เราก็ต้องพูดว่า你越来越漂亮了你越来越漂亮了ก็คือแบบอุ๊ยเธอยิ่งมายิ่งสวยแล้วนะอะไรอย่างนี้ <laughs> มีความอวยเพื่อนเบาๆอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเราก็จะชวนเพื่อนหลังจากกินข้าวแล้ว เราก็ต้องไปเดินดูเครื่องสำอางเดินดูเสื้อผ้าเราก็จะแบบ我们一块儿去看看化妆品看看衣服吧我们一块儿去看看化妆品看看衣服吧ก็คือพวกเราสองคนเนี่ยไปดูเครื่องสำอางไปดูเสื้อผ้ากันเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ我们แปลว่าพวกเรา去แปลว่าไปนะคะ看看แปลว่าดูดูก็คือแบบกรีดกรายอะไรอย่างนี้化妆品ก็คือเครื่องสำอาง แล้วก็衣服แปลว่าเสื้อผ้านั่นเองนะคะ ก็คือ พวกเราไปดูเสื้อผ้าด้วยกันเถอะอะไรเงี้ย看看化妆品看看衣服吧อะไรอย่างนี้ ต่อไปประโยคสุดท้ายถ้าเราแบบจะต้องจากกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะพูดคำว่า再见保持联系啊 <laughs> คนจีนจะชอบพูดข้างหลังว่าแบบอ่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครเคยไปจีนหรือเคยไปแบบปักกิ่งอะไรเงี้ย ต้องได้เคยได้ยินอะต้องเคยได้ยินแน่นอน เซี่ยงไฮ้ก็มีนะคะ คนจีนจะมีแบบข้างหลัง เหมือนเป็นคำสร้อย เวลาเราพูดแบบอะอะไรอย่างเงี้ย ของเขาจะเป็นแบบอะเป่าชื่อเหรียญซี่ก็คือ keep in touch นั่นเองนะคะ ก็คือแบบเอ้ยติดต่อกันเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ย แบบติดต่อกันตลอดเวลาแบบอย่าห่างหายกันไปอะไรอย่างนี้ วันนี้ปิงก็มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ที่แบบว่ามาสอนประโยคที่เอาไว้ใช้กับเพื่อนนะคะ ที่ใครที่แบบไปจีนแล้วมีเพื่อนเป็นคนจีนอยากจะแบบคุยกับเขาเป็นภาษาจีน สามารถเอาประโยคต่างๆที่ปิงสอนเนี่ยไปใช้กับเขาดูได้นะคะ เป็นประโยคง่ายๆ ที่ปิงคิดว่าต้องได้ใช้แน่นอน เพราะเวลาปิงเจอเพื่อนก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะเมาท์มอยกันประมาณนี้นะคะ ชวนไปทำนั่นทำนี่กินข้าวเมาท์มอย session ถามเรื่องแฟนเรื่องความรักอะไรกันไปนะคะอ๋อแล้วก็ประโยคที่ถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ สามารถตอบเป็นการทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะ คือมันเป็นภาพรวมว่าแบบช่วงนี้เป็นยังไงบ้างในหลายๆด้านของชีวิตอะไรอย่างนี้ สามารถมาอัปเดตกันอะไรอย่างนี้นะคะ ปิงพูดบ่อยมากๆ เพราะว่าเวลาไปเจอเพื่อนก็จะแบบประมาณนี้แหละ คุยกันประมาณนี้นะคะ เมามอยอะไรอย่างนี้ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้เรียนรู้พร้อมๆกันไปนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe ให้ปิงด้วยนะคะ วันนี้ปิงก็ไปแล้ว ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลย วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย